ดูดวงชาวราศีสิงห์อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดึกแล้วให้รีบเข้าบ้าน ปีศาจจะมี ขโมยเงิน อำนาจบารมีวาสนา สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของชาวราศีสิงห์ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง เพราะว่าข่าวดีของท่านในโชคชะตาของท่านเข้ามาเยอะ เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มด้วยอำนาจบารมีวาสนา การปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในอำนาจบารมี ท่านจะได้ค้นพบ ท่านได้พบ ได้พบ ได้เจอ ได้พูดคุย ได้ต่อรอง ได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ได้ปรับปรุงแก้ไข ในโชคชะตามีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายหนึ่งถ้วยเกิดขึ้นในโชคชะตา เตรียมตัวรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่าน ท่านเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค นะผมอัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองเข้ามา จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาของท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาก็จะเจริญรุ่งเรือง การชิงไหวชิงพริบแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา เทพเทวดาฟ้าดินค้ำชูสนับสนุนสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะผมเอ็มเพสตกในเรือนชะตาในโชคชะตาตกตำแหน่งทุ่งข้าวเหลืองอร่าม ความสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเกิดความแช่มชื่นนะครับราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงชะตาปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับผมการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงการที่ท่านปรับปรุงแก้ไขในดวงชะตาการที่ท่านได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้มีสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการปฏิบัติดอยการนี้เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีฟ้าผ่า The Tower เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะครับผมปัญหาต่างๆมันมีทางแก้ ราศีสิงห์โดดเด่นกับปัญหาต่างๆแต่ว่าท่านควรที่ต้องหลบหลีกซ่อนเร้นอยู่ให้เป็น สิ่งต่างๆจะมาเอาเงินท่านท่านก็ต้องอยู่ให้เป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดวาจา ผมโชคชะตาตกตำแหน่งยาจกก็คือมีโอกาสทองเข้ามามีแต่ว่ามีน้อยครั้ง ครับท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขในเรือนชะตาโชคชะตาของท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างเป็นช่วงเป็นครั้งเป็นคราวท่านควรที่จะต้องรับหลบหลีกแก้ไขในดวงชะตาเพราะว่าดวงชะตาของท่านโดนมีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตา อึดอัดเป็นอย่างมาก ครับผมมันจะไปไหนมันก็ไปไม่ได้ ครับผมมันจะไปไหนมันก็ไปไม่รอดครับผมเพราะฉะนั้นจะต้องระแวดระวัง สิ่งต่างๆที่คอยจ้องจับผิดคอยแก้ไขคอยปรับปรุงขอพรจากองค์เทพเทวดา ครับผมถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชะตาชีวิตรับทรัพย์ รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินท่านจะได้แปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในดวงชะตาเตรียมตัวเป็นเศรษฐีเงินล้าน The World เกิดขึ้นในดวงชะตาเตรียมตัวรับทรัพย์รวยโชค นะผมอะไรบางอย่างที่จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาของท่านท่านอาจจะทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานมันยังไม่ถึงเวลา แต่ว่าความเร่าร้อนมันเกิดขึ้นภาวะจิตใจถ้าท่านจะรวยมันต้องมีสัญญาณสัญญาณสัญลักษณ์เกิดขึ้น นะผมการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะรับทรัพย์รวยโชค การลื่นเริงสังสรรค์การได้ตำแหน่งที่ดีมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาจะมีคนคอยประจบประแจงเยอะเกินไป นะครับคนที่เข้ามาเลียแข้งเลียขาประจบประแจงจะทำให้ท่านรู้สึกมีความสุขแต่ไปเรื่อยๆจะรู้สึกเบื่อ นะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่าเดอะสตาร์แสงสว่างจะส่องแสงมาสู่ตัวท่าน จะพัฒนาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารนะครับวงล้อแห่งวัฏจักรท่านจะได้ค้นพบท่านได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายนะผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาบอกได้เลยว่าถ้วยทองมันเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับผมสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตามันอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดีนะครับท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองนะครับผมเตรียมเฮลั่นกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าท่านได้พบกับวัฏจักรจิตใจที่อ่อนโยนของท่านจะทำให้ท่านรอดพ้นจากปีศาจที่จะเข้ามาขโมยเงิน นะครับควรที่จะต้องหลบหลีกออกไปนะครับผมการที่มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารจะทำให้ท่านอย่าเหลียวหลังหันกลับมาแล้วกันจะทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะครับผมดวงชะตาพระราชาแห่งถ้วยจะนำพาโอกาสทอง โอกาสที่จะมีโชคลาภโอกาสที่จะร่ำรวยโอกาสที่จะมีวาสนาโอกาสที่จะปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาแล้วหรือยังที่ท่านจะรับทรัพย์รวยโชค นะครับจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินทำตามแบบแผนตุลาการ นะครับโชคลาภเงินทองอัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีจะลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี การต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษามองการไกลถึงอนาคต ท่านจะได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันอัศวินจะถือถ้วยทองนำมาสู่ตัวท่าน นะผมสิ่งที่เกิดโชคลาภสิ่งที่เกิดวาสนาสิ่งที่จะนำพาความประสบความสำเร็จ นะครับผมมีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ นะครับโชคลาภเงินทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนะครับผมเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูท่านจะทำให้ท่านพบกับสิ่งที่ใช่ นะครับผมการลื่นเริงสังสรรค์การแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีในหนึ่งชะตาชีวิตจะมีการแปรเปลี่ยนพัฒนา แต่ว่าในช่วงชะตาที่จะแปรเปลี่ยนนั้นต้องในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินมันรู้สึกอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวแล้ว ข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับสิ่งใดทั้งสิ้นเพราะว่าในหัวมันเกิดความภาวะตึงเครียด นะครับผมแต่สิ่งทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดีเพราะว่าโชคลาภจากคนอายุน้อยกว่าจะมาแก้ไขในเรือนชะตาของท่าน ท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขถือดาบอัศวินถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารแก้ไขขึ้นมาทันทีทันใด เมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้านเดอะซันปักธงลงมาแล้วเตรียมตัวเป็นเศรษฐีรวยรวยรวยต่อจากนี้ไปสิ่งต่างๆที่เข้ามาท่านจะได้นั่งบนบัลลังก์เพราะว่าโชคลาภครั้งใหญ่กำลังจะเข้ามา จะมีคนสนับสนุนเทพเทวดาฟ้าดินมองเห็นโอกาสทองอยากจะร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลกับท่าน ท่านจะได้ปรับแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาได้รื่นเริงสังสรรค์ได้มุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหา ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วหรือยัง นะครับผมการจับมือกับใครบางคนที่จะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูบ่งบอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะเกิดความสับสนงงงวยนะครับผมเอาแน่เอานอนไม่ได้ปัญหาต่างๆมีเอาไว้เพื่อปะทะ มีเอาไว้เพื่อจะปรับปรุงแก้ไขมีเอาไว้เพื่อจะยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีโอกาสทองโอกาสจังหวะดีๆจะเข้ามาสู่ในชะตาชีวิตของท่านท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งชะตาชีวิตที่ดี นะผมชะตาชีวิตของท่านจะลื่นเริงสังสรรค์มีคนคอยประจบประแจงเอาอกเอาใจเป็นพิเศษเตรียมตัวได้เลยว่าชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เศรษฐีราศีสิงห์ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับผมขอให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านใครถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับให้ทิปทางช่องได้นะครับสวัสดีครับ